ข่าวนี้คุณผู้ชมครับคนให้ความสนใจกันอยู่
ค่ะ
กิ๊ก ผู้ชายชื่อกิ๊ก
อา
อืม
นะครับล่าไอ้กิ๊กฆ่าสาวหมกห้องเช่าสาวที่ว่าเป็นสาวบาเบีย เขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องการหึงหวงกัน
อา
อ้อ
เรื่องราวมันค่อนข้างจะซับซ้อนคุณผู้ชมมาเบิร์ตจะเล่าให้ฟัง
ใช่
กรณีที่ไปเจอศพในห้องโอ้โหคุณผู้ชม4วันแล้วคุณผู้ชมดอมน้ำแข็งสภาพ
เปลี่ยนไปเยอะแล้ว
โอ้โห ขออภัยนะอืดแล้วเหม็นแล้วอ่ะ นางสาวรัตนาธรรมรักษ์หรือว่าชื่อรัฐต่อไปนี้ผมจะเรียกว่ารัฐนะกันนะอายุ32ปีสาวบาเบียที่เสียชีวิตในห้องเช่าที่หนองปลือบางละมุงชลบุรีครับ4วันแล้ว ใบหน้าคอด้านซ้ายหัวไหล่ข้างซ้ายโกกหูขวามีแผลถูกฟันด้วยของมีคมครับตำรวจชี้ไปดูว่านะน่าจะเป็นหึงหวงกับชู้สาว พบหลักฐานนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตี 4 16 พฤษภาคมคุณผู้ชมมีผู้ชาย2คนนะเดินมาแล้ว กิ๊กคนหนึ่งชื่อผู้ชายนะชื่อนายกิ๊กกับนายแฟรงค์นะครับเดินออกจากห้องผู้ตาย ก็คือนายวัชรพลอันสงครามคนนี้ชื่อกิ๊กมีฉายาด้วยกิ๊กกิโล10อายุ39ปีเสื้อสีดำนะเสื้อสีดำ นายสุพัฒน์ฟ้อนกระโทกหรือว่าแฟรงค์อายุ21ปีเสื้อสีขาวเอาเดินออกมาด้วยกันจากห้องผู้หญิงแล้วขากลับมีนายกิ๊กกลับไปคนเดียวมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง แล้วนายกิ๊กเนี่ยก็เดินกลับขึ้นห้องแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากอพาร์ตเมนต์ไปตอน 9 โมงเช้าของวันเดียวกันนั่นคือกิ๊ก
อา
มาฟังนายแฟรงค์บ้างเมื่อกี้นายกิ๊กมาฟังนายแฟรงค์บ้าง นายแฟรงค์เข้าพบพนักงานสอบสวนเล่าบอกว่าเขายอมรับว่าเขาตามจีบรัฐ มาได้สักเดือนหนึ่งแล้ว
ครับ
คืนเกิดเหตุรัฐเนี่ยโทรมาบอกให้เขาเนี่ยไปเก็บเงินค่ายาเสพติดก็เลยไปที่ห้อง
อืม
ไปถึงคุณผู้ชมไปเจอในกิ๊กอยู่ในห้อง แล้วเขากับในกิ๊กเนี่ยแฟรงค์กับกิ๊กก็เคยแย่งจีบหญิงคนเดียวกันมาก่อน
อ๋อเหรอ
เคยมีเรื่องที่ไม่ใช่
ไม่ใช่รัฐนะเออ
คนนี้ที่ไม่ใช่รัฐ ทั้งคู่ก็ท่าทางปกติแฟรงค์บอกนะเขาเนี่ยอยู่ในห้องสักพักแล้วก็ขอตัวกลับ นะครับซึ่งนางสาวรัฐเนี่ยก็บอกว่าอ่ะกิ๊กเดินไปส่งแฟรงค์หน่อยสิ
อืม
อ่ะลองฟังหน่อยครับลองฟังหน่อย
แล้วรัฐให้กิ๊ก เดินไปส่งผม
ครับ
ครับแล้วผมก็ส่งขึ้นวินเสร็จปุ๊บ
มันมีปัญหาชู้สาวอะไรกันไหม
อันนี้ก็มีสิทธิ์ส่วนนะ
เราคบกับน้องคนตายไหม
ผมตามจีบเฉยๆครับ
พอหลังจากที่เราลงมาเนี่ยเขาลงมาส่งเรา
ใช่ครับ
แล้วเขากลับขึ้นไปอีกเหรอ
ใช่ครับ
เขาได้พูดอะไรกับเราไหม
ไม่ครับต่างคนต่างเดินครับ
กิ๊กไม่ได้พูดอะไรกับเรา
ครับผมเดินซ้ายเขาเดินขวา ครับ
ไม่ได้มีพฤติการมาข่มขู่เราอะไรมีไหม
ไม่มีครับ
หลังจากกลับออกมาคือตอนที่แฟรงก์ก็บอกเขาเดินออกมานะ
ค่ะ
รัฐส่งข้อความมาในเฟซเว้ย
อืม
อ้าว
รัฐส่งข้อความมาในเฟซบอก เลิกยุ่งกับฉันซะนะ เขาก็ตอบไปว่าเคร
แปลว่าอะไร
ภาษาการ
อ๋อโอเค
โอเค
ตอบแชท
โอเคเคร
โอเคแล้วก็ถูกบล็อกเฟซเลยคือเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่ารัฐส่งจริงหรือว่าในกิ๊กเป็นคนส่ง เขาเสียใจนะเสียใจที่คนที่เขาชอบก็คือรัฐเนี่ยถูกฆ่าตายฮะ
อืม
ขณะที่ผู้จัดการร้านบาเบียนะครับเล่าบอกว่าช่วงที่รัฐยังทำงานอยู่เนี่ยจะมีผู้ชายมานั่งเฝ้าบางครั้งก็มาก่อความวุ่นวายก็เตือนไปหลายครั้งจนล่าสุดรัฐเนี่ยอวดว่ามีแฟนตำรวจนะ เขาบอกว่าซึ่งก็คือคนเดียวกับนายกิ๊กนั่นแหละ และเชื่อว่านายกิ๊กน่ะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นคำบอกเล่านะ ขณะที่ช่วงเย็นวานนี้ครับนางสำราญธรรมรักษ์แม่ของรัฐท่านนี้ครับมาแล้วท่านไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับโดยที่ก่อนจะขึ้นไปที่ห้องพักนะแม่ก็จุดธูปแล้วก้มบอกที่พื้นกับดวงวิญญาณลูกสาวด้วย
อืม
แม่เล่าอีกบอกว่าลูกสาวเป็นคนขยันหาเงินเลี้ยงลูก2 คน แล้วก็เพิ่งจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปช่วง2 เดือนหลังเนี่ย
ค่ะ
เปลี่ยนไปยังไงแม่ คือลูกถูกจับด้วยคดียาเสพติดเมื่อ14 พฤษภาคมลูกสาวโทรมาบอกว่าถูกคนชื่อโบกับพวก11 คนมารุมตบ ที่ไหนมารุมตบในห้องพักเลย คือแม่บอกฉันก็โอนตังค์ให้ลูก 2,000 นะโอนทำไมล่ะแม่คือหวังว่าเอา 2,000 นะแล้วลูกกลับมาอยู่บ้านเถอะ
อ๋อ
กลับมาอยู่เป็นค่าเดินทาง
แต่มาโดนฆาตกรรมซะก่อน
กลับมาอยู่อำนาจเจริญแล้วเนี่ยครับมาเสียชีวิตซะก่อน
ค่ะ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนขออนุมัติศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับนายกิ๊กในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและชุดสืบสวนนะครับอยู่ระหว่างการไล่ล่านายกิ๊กพบว่าตอนนี้หนีไปอยู่ที่สระบุรีเชื่อว่าวันนี้จะมีความคืบหน้าคุณผู้ชมรอติดตามครับ
ค่ะนี่ก็เป็นข่าวใหญ่เลยนะคุณผู้ชมข่าวนี้ค่ะ
ครับ